ผลงานชื่อหญิงงามท้องถิ่นสุวรรณภูมิของนายธัชกรตั้งธนกรกิจ นักออกแบบอิสระที่มีแนวคิดมาจากการแต่งกายของหญิงชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งนิยมใส่เครื่องประดับทองและผ้าทอสีธรรมชาติที่มีลวดลายสวยงาม ธัชกรบอกว่าสนใจเข้าประกวดตั้งแต่ได้เห็นผลงานชนะเลิศปีที่แล้วทำให้เกิดแรงบันดาลใจสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ โดยยึดแนวคิดครีเอทีฟไทยของโครงการประกวดเป็นหลักในการออกแบบค่ะอาจารย์ปัญญาวิจินทนสาปากร กรรมการคัดเลือกผลงานบอกว่าคัดเลือกค่อนข้างยาก ผลงานหลายชิ้นมีความน่าสนใจไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันค่ะ
ชุดนี้เป็นชุดที่ใช้แนวความคิดของความเป็นไทยที่เป็นศูนย์กลางของสุวรรณภูมิ ความอลังการของทองที่เขาใช้และมันพลิ้วลงมาในพื้นล่างมันแสดงถึงความรุ่งเรือง มันแสดงถึงความมีสปิริต ฮะถึงความมีจิตวิญญาณหรือความมีเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมในเชิงลึก
แนวคิดจากผลงานหญิงงามท้องถิ่นสุวรรณภูมิ จะนำไปพัฒนารายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อตัดเย็บเป็นชุดประจำชาติในการประกวด Miss Universe ต่อไปค่ะ